ตั้งนะโมเปรวาข้านบนอมประชุมพรหมเทวัล ฉันน้อยเย้ย ด้วยคุณพีกาญจนาอนุภักษ์ทันบนบานไว้นานในคำเรื่อยๆมาแก่ให้ ได้คาดกัน พุทธังคาธรรมังคาสังฆังคาเสมือนคำพระอนุญาต มุ่งหมายมัน ที่คุณพีกาญจนาอนุภักษ์บนวายให้คาดกันเสมือนคำรำพัน ที่แดงนั้นได้สัญญา นั่นไปต่อโผลกอย่าโตกอย่าทื่อนั่นไปต่อเรื่องต่อเรื่อง ตาหยดทองอย่าตามหา อย่าเป็นเลยหน้าเลยลังดังสัญญาว่าโอมประสิทธิชัยยา งอสิ้นบนมาฆ่ากัน ลูกประทัดอย่าเพิ่งจุด น้ำก็อย่าเพิ่งกวน เดี๋ยวทำพิธีก่อน พุทธังปัจจคาตธัมมังปัจจคาตสังฆังปัจจคาต โอมพระพุทธังจักขุตลุบาดานธรณีสานจากเอ๋ย โอมพระธัมมังจักขุตลุบาดานธรณีสานจากเอ๋ย โอมพระสังฆังจักขุตลุบาดานธรณีสานจากเอ๋ย ตาในกูทำการรูบาได้แก่ปราบเลย ความจันไรให้กับมาธรณี ความประสิทธิให้เกิดขึ้นกับครอบครัวอนุภาคโอมปฏิทิสวะเห พุทธังปัจจคาธัมมังปัจจคาสังฆังปัจจคา โอมพระพุทธังจักขุตลุบาดานธรณีสานจากเอ๋ย โอมพระธัมมังจักขุตลุบาดานธรณีสานจากเอ๋ย โอมพระสังฆังจักขุตลุบาดานธรณีสานจากเอ๋ย ฐานในกูทำการรูบาได้แก่ปรับเลยความจันไรให้กับมาธรณี ความประสิทธิเกิดขึ้นกับครอบครัวอนุปักโอมปฏิทิสวะเห พุทธังปัจจคาธัมมังปัจจคาสังฆังปัจจคา โอมพระพุทธังจักขุตลุบาดานธรณีสานจากเอ๋ย โอมพระธัมมังจักขุตลุบาดานธรณีสานจากเอ๋ย โอมพระสังฆังจักขุตลุบาดานธรณีสานจากเอ๋ย ฐานในกูทำการ บูบาได้แก่ประไพรความจันไรให้กับพอธนี ความประจีให้เกิดขึ้นกับครอบครัวอนุปักตลอดจนถึงพี่น้องชาวบ้านห้านเป็ด หมู่ที่หกตำบลทุ่งหลวงอำเภอเวียงสาสุราษฎร์ธานี และลูกหลานคณะนั่งสุเทพกำแหงทุกคนทุกท่านโอมปฏิสวะ